เมื่อสองคลิปที่แล้วครูณัฐได้พูดถึงเรื่องที่ภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายในวันมาฆบูชา ซึ่งมีสองแนวคิดไปแล้วนะคะ แนวคิดที่หนึ่งคือแนวคิดที่ภิกษุเหล่านั้นเคยเป็นพราหมณ์มาก่อน และเป็นวันที่เขาจะต้องทำบูชาพระศิวะ แต่ว่าพราหมณ์ เมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ท่านก็ไม่บูชาพระศิวะท่านก็มาบูชาพระพุทธเจ้า แนวคิดที่สองก็คือเป็นแนวคิดที่เชื่อกันว่าพระภิกษุเหล่านั้นนะคะท่านมาด้วยเหตุแห่งว่าพระราชา ขอให้มานะคะ แนวคิดที่สามก็คือแนวคิดว่าท่านทรงอภิญญาหก เพราะฉะนั้นพระภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์ท่านนัดหมายกันโดยฌานโดยอภิญญา แต่ในแนวคิดนี้ก็ยังมีข้อขัดแย้งอยู่ว่าในเมื่อเป็นการประชุมโดยไม่ได้นัดหมาย ท่านใช้ฌานใช้อภิญญา นัดหมายกัน มันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องการมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามทั้งสามแนวคิดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่มาประชุมโดยมีต้นบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของพระสุทินแต่อย่างใด เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอธิบายเรื่องโอวาทปาติโมกข์กับอาณาปาติโมกข์ในเรื่องของพระสุทินให้เคลียร์ให้ชัดค่ะ